สวัสดีครับผมอู๋นะและนี่คือซัมซอนมาเล่นเกมกับเพื่อนถึงแม้จะเป็นเกมคนเดียวแต่ผมก็เล่นกับเพื่อนด้วย ซึ่งอยู่ในเกม Scam888 แล้วก็อยู่กับน็อตด้วยขอเสียงน็อตหน่อยครับ
สวัสดีครับ
นี่
คุณลูกค้ามีพัสดุตกค้างอยู่นะครับ
<laughs> คุณมีพัสดุตกค้างกรุณากด1ไม่ดำเนินการต่อ เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับ เกมของคนไทยแล้วก็แน่นอนว่าอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะเคยเจอกันอยู่แล้ว ก็คือเรื่องของสแกมเมอร์หรือคือพวกแก๊ง call center นั่นเอง เกมนี้ไม่ได้ให้เรา
ช่วงนี้
มาเล่นเป็นคนทำร้าย call center อะไร ให้เรามาเล่นเป็น call center
ช่วงนี้อู่โดนบ้างปะ ช่วงนี้อู่โดนบ้างไหม
โดนบ้าง
ช่วงนี้อู่โดนอะไร
พัสดุตกค้างอย่างเอ้ยมีนี่ด้วยล่าสุดจะมีไอ้อะไรนะอู้หนูเองอู้จำหนูไม่ได้หรอใครครับ
ใช่เหรอ
เออโดนแล้วโดนแล้ว
ยังไม่เคยเจอหนูเองเลย
เออกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ช่วงนี้ช่วงนี้โดนแต่เนี่ยของกูนะโดนอะไรวะ ธนาคารแห่งหนึ่งแล้วกันชื่อธนาคารแล้วก็ protection ค่ะอะไรเงี้ย ติดต่อเออกูก็แบบกูก็วางคือกูขี้เกียจคุยไงแบบบางทีทำงานอยู่เนี่ยก็วาง
เออ
แม่งอาทิตย์หนึ่งมันโทรมาสองสามรอบแม่งยังไม่แบ็คลิสต์เบอร์กูเลย
<laughs> แม่งหลายรูปแบบจริงเนี่ย มันโอ้โหเก่งอ่ะ คือแบบขยันจัดอ่ะทำไมไม่เอาความขยันไปทำลงที่อื่นก็ไม่รู้อ่ะ
แต่วันนี้
อืม
เราจะ
สวมบทบาท
สวมบทบาท
แน่ RPG อ่ะเกม RPG อ่ะ roleplay เกมอ่ะโร
คือ เราต้องนึกภาพจินตนาการภาพตัวเองตอนนี้อยู่ที่เขมร นั่งอยู่ในห้องพัก
<laughs>
เก่าๆเช้าวันพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงาน ที่สำนักงาน เพื่อหลอกลวง คน ให้ได้เงินมากที่สุดเพื่อส่งไปให้กับลูกเมียที่อยู่ทางไทย
ซึ่ง
ชีวิตเราไป
นี่เป็นเรื่องสมมุตินะแต่ถ้ามีชื่ออะไรชื่อประเทศอะไรที่มันแบบฟังแล้วมันดูคุ้นกับความเป็นจริงอันนั้นฟุกเรื่องบังเอิญไม่เกี่ยวกัน
ไปต่อเลย
นะแล้วก็เกมนี้มันไม่ได้ให้เรามาเป็นพนักงานด้วยนะเราเป็นนี่เลยเจ้าของกิจการ <laughs> นี่วิ่งได้ด้วยนะนี่ติดป้ายไว้ผลกำไร
ไปไป ซีอีโอ เราเป็นซีอีโอ เฮียหัวการค้าว่ะ โอผิดว่ะ
สุดยอด
เฮีย
นี่อาหาร
ไอ้มีห้องครัวด้วยออฟฟิศมึงดีไปเปล่า
จริงออฟฟิศดีจัดอ่ะ
ออฟฟิศมึงดีไปเปล่า โหล
<laughs> นี่
นี่เซิร์ฟเวอร์ว่ะ
เซิร์ฟ สุดจัดสุดจัดนี่มีกินน้ำด้วย โอเคเรามีตังค์อยู่10,000เป้าหมายเราก็คือ1 ล้าน แล้วก็เรา apply ก่อน
เอ็มบอยว่ะ
อะไรดี expert 5,400
ไทยนรงค์ว่ะไอ้
<laughs> ไอ้นี่ไอ้ จ็อบเขมอน <laughs> ลงโปรไฟล์ไว้ในจ็อบเขมอน <laughs> เอาระดับกลางๆแล้วกันเผื่อได้ทำงานกันยาวๆ
พงศกร
ใช่
เปิดเลยเหรอ
ชัยนรงค์ชัยนรงค์ปะ
เหี้ยชัยนรงค์อ่ะชัยนรงค์
นี่มาแล้วเอ้าเดี๋ยวเป็นทานเหรอ
ไอ้ชี้ ไอ้ใช่ เดี๋ยว ชัยนรงค์ชื่ออย่างแมนเลยฮัลโหลมาเป็นยายเฉย
เออ เออยังเป็นทราน
อ๋อ
โอ้ยเกมนี้มันอัปเดตว่ะ
เกมโวกอ่ะ
เตรียมใช่ใช่ใช่
สนับสนุนโวก
เสียงอะไรวะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเหมือนอะไรอะไรเสร็จแล้วไงไหนไปดูลูกทีมทำงานดิลูกทีมทำงานไงบ้าง
เนี่ย เงินเพิ่ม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  เช ชัยนรงค์ว่ะ
เออ เออเบมเร็ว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 
อ่า
เออโทรหาลูกค้ายังวันเนี้ยเฮ้ย
<laughs>
อี
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ส่งกลับประเทศนะ
นี่เอ้ากูเป็นไอรอนแมนปะเนี่ย
ชุดเราก็เท่เกินเนี่ยอะไรวะ
เนี่ย
ออนเลกาซี่หรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวหิวน้ำหิวน้ำกินน้ำก่อนโอเคเงินมาเรื่อยๆเงินมาเรื่อย
พูดมากเลยพูดมาก พูดมากหิวน้ำเลย
ๆเออ
วันหนึ่งหล่อได้แป๊บเดียวเองเมื่อกี้มี10,000อยู่เลยไม่ใช่วะ
ก็จ้างมาเท่าไหร่ 4,000 กว่าบาท
เออวันนี้เหลือ9,000
เออเดี๋ยว
เนี่ยเริ่มเดี๋ยวรอรอมันบึ้งก่อนเราค่อยให้เงิน
เอ้ยมันได้
เราต้องหัวการค้าไว้
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยคอมดับคอมดับไม่ทำงานเหรอเฮ้ย
คอมดับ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 
อ๋อไฟดับไฟดับใครตัดไฟ
ไฟดับ ใครโอ้ย ไม่จ่ายอะไม่จ่ายไง บูทโอ้โห Windows XP
โอ้ my god
<laughs>
ทุ่งหญ้านี้ไม่ได้เห็นมาหลายปี
นานนาน นะเหมือนเดิมเหมือนเดิมมีอะไรเกิดขึ้น
นานแล้วนะคนดี
กลับไปดูได้กลับไปทำงานทำงานได้ดีเปล่าหน้ายังปกติใช่ไหมเนี่ยหน้ายังกลางๆอยู่
ไปดูคอมด้วยแอบเล่นเกมเปล่า
เออไปดูคอมกันดิ
แอบโทรหาญาติหรือเปล่าอ่าแอบติดต่อใครไหมอื้อหืออื้อหือ
ระวังนะในนี้เราไม่ติดกล้องนะเดี๋ยวเราโดน scammer payback นะ
เออ
เดี๋ยวเขาโทรมาถามเลยว่ายังไงชัยนรงค์น่ะทำไงอ่ะโอเคทำไปทำไป
เอาไปจ้างพนักงานเพิ่มไป
เออจ้างดีกว่านะ
รวยแล้ววะ รวยแล้ววะ
อุ้ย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 
ลงทุนเพิ่มเหรอ โอ้ยโอ้ยพ่อมาพ่อมา
พอมาพอมา
พ่อมาพ่อมา
โอ้พ่อมาทีแหลกทีส่งมา 4,900
พ่อ ค่าขนมไอ้พ่อแดกค่าขนม4,000เลยเหรอ
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
โอ้พ่อขอเยอะเกิน
เออ จริงไหมเนี่ย
พ่อให้พ่อ จริงๆดิ
โอ้โหพ่อมาทีแหลกด้วย
กูจะจ้างเด็กใหม่พ่อไปแดกเอาเอา
เอาไปไหนอะไปไหนอะ อ๋อเข้าห้องน้ำไปห้องน้ำ
อ๋อเยี่ยวเยี่ยวเอาเข้าห้องน้ำหญิงไอ้ชิ้นนี่โรคจิตแล้วนะไอ้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 ก่อนนะ
<laughs> กูบอกแล้วทราน
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ห้องน้ำมันห้องน้ำหญิงไม่หรอเราเดินไปอ่ะ
เอ้า โอ้โหจิมาแล้ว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 
อ๋อชายหญิงชายหญิงโอ้ แฮกเกอร์แฮกเกอร์
จิมาแล้วจิมาแล้วโอ้
โอ้โอ้
14 14
โอ้มันแฮกเรามันแฮกเรา
โอเค
มันออกจาก network โปโลโปโล
โปโลไหนวะ โปโลไหนวะเนี่ยแม่ง บ้าปะเนี่ย เอ้ยแล้วถ้ากูเอาโปโล อ๋อมันต้องกดชื่อด้วยโอเคโอเค ไปพนักงานคนใหม่
เออไปจ้างจ้างเด็กเด็ก
โอ้
จ้างนิสิตจบใหม่มาสักคนก็ได้โอ้
ได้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 สิจมใหม่พาไปฝันทำอาชีพอะไรครับ
คอลเซ็นเตอร์ครับ
call center <laughs> โอ้โหโอ้ยคอมกู ทั้งคอมทั้งคอกูเลย
คุณคิดว่า
นะ
คุณจะ หลอกเอาเงินจากคนแก่ได้ทั้งหมดกี่บาทครับ
เอาไป 600
ภายใน 1 เดือน
เออเอ็มมา
ไอเชีย
เอ็มมาเอ้าเอ็มมาหน้าเหมือนชัยนรงค์
โอ้เอ็มมาเอ็มมาโอ้โหเด็กจบใหม่จริงปะเนี่ย ไอ้
เอาไป
โลเอาไป
โอ้ย
เด็กจบใหม่600ว่าทำงานเป็นปะเนี่ย
เออไปดูกันดิ โอเค เฮ้ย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 
โดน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 อื้อ
เฮ้ยแฮกเกอร์แฮกเกอร์
เจอแฮกเกอร์69ว่ะ
เออโอเคได้เถอะ เอ็มมา add ไป โอเค โอเคโอ้ยเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวอะไร8,000กว่าโอเคโอเคเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ให้ชัยนรงค์แล้วมั้ง เอ้ยไม่ขอไม่บึ้งเลยว่ะ
ดีว่ะ
เออดีว่ะแล้วไอ้นั่นไปนั่งไหนเนี่ย <laughs> แฝดพี่ มีอาการแสบร้อนกลางอก
ดี
แฝดน้องก็เลยมาทำงานด้วย ไปดูเลยเด้
ต้องเก็บตังค์เลี้ยงพ่อ
เออกูอยากรู้ว่าไอ้คนเด็กใหม่นี่มัน โอ้โหโคตรนาน
เอางานช้าช้ามาก
เอ้ยเอ้ยมีคนโทรมา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โทรมาไอ้โทรมา
รับปะวะเป็นมึงรับปะวะ
รับ รับดิรับดิรับดิ
โอ้ยเสียวอะขอดูกางเกงในหน่อยได้ไหม
เออ โอ้ยพี่ชอบ โอ้ โหกดตกลงเลยไอ้
โรคจิตว่ะ
โรคจิตว่ะ
เอาอี หลอกกูเหรอ
ไรวะ
เออหลอกให้อยากแล้วจากไปว่ะไม่ชอบเลย
มึงมาเก็บบ่อยเกิน 4,200 อ่ะไปไป
โอ้โหไอ้ขอทีละ4,000
เออกู
แล้วชาตินี้กูจะเติบโตไหมเนี่ย
จะ เอาทำไมเศร้าทำไมเศร้าเอาไปเอาไปทำไมเศร้าเออจ่ายตังค์ดิ ทำไมเศร้าทำไมเศร้า มันมีนี่ด้วยเวยที่กูเห็นเมื่อกี้ เนี่ย shop อันนี้คือ UPS
อ๋อ
level 1ก็คือนี่ปะที่มันกันไฟตกอะ
ใช่กันไฟดับ
แล้วก็ fake account
อ๋อให้ตำรวจมาน้อยลง
แล้วก็ workspace อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้อะไร
50%
useless เออ useless จริงอะ
อ๋อตุ๊กตาตุ๊กตาไงไอ้เหี้ยทำไมอ่ะกูอยากได้นอนกอดอะ
เออ 250,000
อ่ะกูอยากได้เอามานอนกอดอะอู
กูไม่มีปัญญาซื้อขอให้ขึ้นหมื่นก่อนขอให้ขึ้นหมื่นก่อน โอ้
โอ้แฮกเกอร์
โอเคไหนไหนไหนรีมูฟมารีมูฟมา โอเคไม่ ไอ้นี่มันคืออะไรวะไม่เข้าใจวะ Relocate phone number มันคือแบบว่าหากลุ่มเป้าหมายใหม่ปะ
ไม่รู้ ไม่ มั้ง
Relocate แล้วกูจำเป็นแต่ ulti ตัวใน .a วะ relocate เอ้ยอันเนี้ยเนี่ยนะมันมีแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมันเต็มแล้วเนี่ยใช่ป่ะกูต้องเปลี่ยนที่ป่ะอุ้ยไฟดับไฟดับ กูคิดว่าอย่างนั้นนะพอมันมีแบบโอ้โหแม่คุณ
โอ้
บ้าเปล่าขอบูทก่อนจาน
ย
ใจเย็นพ่อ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 
ว่าไปซื้อ fake account แล้ว
เออ
ไม่งั้นพ่อมาขอเยอะเกิน4,000เองไปได้เฮีย 2,000
ใจเย็นพ่อใจเย็นพ่อ พอ 2 2 6 2 6 2 6 2 6นะ เดี๋ยวนะกูขอไปดูนี่ก่อนว่าถ้าสมมุติว่ากู ไอ้นั่นมันขโมยเสร็จแล้วอ่ะกูต้องเปลี่ยน relocate number ใหม่ไหม ถ้าเปลี่ยนปุ๊บ
เป็นเบอร์อ่ะเป็นเบอร์
เออเปลี่ยนเบอร์เสร็จปุ๊บแล้วถ้าสมมติไอ้หน้าโทรศัพท์มันหายแสดงว่าใช่
เอาไปเยี่ยวชนรงค์ชนรงค์ไปเยี่ยว
เออนะ เดี๋ยวนะเยี่ยวอยู่มึงทำงานได้ด้วยเนี่ย เออ
ไอ้ที่ชาวอังกฤษ ชาวเซเวีย
เก่งจังอะ
แล้วก็ยืนเยี่ยว
อุ้ย
โอเค
อุ้ยแต่แม่งได้เยอะจริงว่ะระดับกลางอะ
ไปอูไปซื้อไอ้นี่ดีกว่าลดอัตราตำรวจมาตรวจ
เออโอเค
ดีกว่าเราจ่ายสวยนะ
นะแม่งหนักว่ะ มันบอกว่าถ้ารีดิวโอกาสที่เจอผลิต
10,000
โอ้ย
50%ก็คุ้มอยู่ปะวะ
โอเคไป
เนี่ยเออ เอออย่าไปห่วงว่ะ
โอ้มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
ไปมาพ่อมา
สวัสดีครับพ่อ
พ่อก็มาบ่อยเอ้ยไม่ค่อยบ่อยแล้วเนี่ยเงินเด้งมาตั้ง8,000แล้วมา
2,500
เอา2,000เอาไปเลยเอาไปเอาไป
โอ้โห
โอ้โอ้
ใจเย็นใจเย็น5 4 3 2 1อ่ะโอ้
โอ้ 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 เงินไหล
จาว่าจาว่าไอสัตว์จาว่า
แต่ว่า เฮ้ยเฮ้ยมีคนโทรมาโอ้
สักครู่
มีคนโทรมารับก่อนเลยเดี๋ยวคนรอนาน
เอา กดรับไม่ได้อ่ะ อันเนี้ยเพื่อนบี
ออกมา
โย่เพื่อนบิตคอยมันจะ
เป็นบี
moon เว้ยเพื่อน
เฮ้ยบิตคอยมันจะมูนด้วยเพื่อนจริงปะวะ
บิตคอยมูละเว้ย
เนี่ยกูเจอบิตคอยเข้ามาแล้ว
แต่ว่าไอ้เอ้ย รวยอูเอาไอ้หลอกกูไอ้ เอาเมื่อกี้ ไอ้
<laughs>
มูลสู่ดัดเลย
นี่แหละ Fly me to the moon เฮ้ย ชิวแล้วว่ะ8,500ว่ะรอจ่ายตำรวจอะเมื่อไหร่ตำรวจจะมาครับคุณขวดตำรุน
ไฟมีทูดูนะ
นี่ แล้วถ้า
กูยังช็อกพี่อยู่เลย
<laughs> นี่ชอบ
หลอกให้กูดีใจ2 วิ
เออแม่งหายหวบเลย14,000แล้วว่าน็อตเอาอีกสักคนไหม
เอออีกคนเดียว
นะ
จ้างไอ้นี่มาเลยเอ็กเปิดโต
เอ็กเปิดโต 6,000 เองเอามาเอ็กเปิด 6,000
เออ
ชื่ออะไรวะ พิมพ์ชนกพิมพ์ชนก
พิมชนก
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้
คนมาวะพิมชนกป่ะ
เฮ้ย อย่างกล้ามอ่ะ
ไปไปไป
ไป
เชื่อมเน็ตให้น้องเลย
เฮียโหแม่งแคนคนไทย เจอแคนคนไทยกู พิมพ์ชนกเข้าไปเลย
โปโลใครอูเมื่อกี้โปโลกูเห็น
เออใช่ใช่ใช่โอ้
โปโลเฉย
อุ้ยโอ้ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกโอ้ เออตามมึงดีว่ะกูเมื่อกี้กูไม่สนใจอะไรเลย กูจะแอดแต่พิมพ์ชนกเท่าไหร่จาน10,000พ่อมึงโอ้
โอ้ย เอาให้มันไปมีทางเลือกอูไอ้สัตว์
โอ้
มึงสู้พ่อไม่ได้หรอกไอ้เปิดเร็วจัดเลยอะดูดิ ดูไอ้เปิดทำงานนี่
เดี๋ยว
กดอะไรอะมึงกดอะไรอะ
<laughs>
ไอ้เก่งจริงกูบอกเลย
เก่งจัง
ไม่ลงใช้คอมไม่พี่อะทำงานของแค่ปีเตอร์ ปีเตอร์สองเครื่อง
โอ้โห
ทำงานดีในดีนะหนูหนูเอ้ย
เออ
อันนั้นตาเป็นไรอะ
เฮ้ยตาเป็นไรอ่ะ
ธีรพัฒน์อะ
เอาไปเอาเงินไป ตาเศร้าก็เอา
ธีรพัฒน์จะร้องไห้แล้วไม่มีตังค์ส่งกลับไปที่บ้าน้
เออโอ ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพ่อรอก่อนพ่อรอก่อนไฟดับอยู่ไฟดับอยู่พ่อ ไม่ร้องไม่ร้อง
เอาไปเอาไปอีหนู ใครโทรมา
เอา
สวัสดีครับคุณคือผู้โชคดีได้รับรางวัลจากทางร้านแว่นของเราฮะ
รับสิ เอาเลยเอาเลยไอ้เชี่ยได้
วายไอ้คว
ว่า
รางวัล
าย
<laughs> ชอบว่ะ กูชอบมากเลยว่ะเนี่ยมีมาเฉยเลย ขอชื่อไทยๆนี่เอานี่ beginner ไม่เอาเอาเปิดเลย เมสัน
เนี่ย5,400นะ
เอาเมสัน
มาสั่น
เย้วิดว้าวอ่ะน็อตวิดว้าวอ่ะ
เป็นว่าไอทีว่ะสายไอที
ไปทีไปทีเดี๋ยวเชิญนะครับเชิญเลยครับพี่พอดีเน็ตผมไม่ค่อยแรงเลยครับ
นี่ใส่หมวก safety มาด้วย
เอ้ย
ตำรวจมาโห ตำรวจมา
สักครู่สักครู่สักครู่คุณตำรวจ
เมสันแอดมา
สักครู่คุณตำรวจสักครู่สักครู่สักครู่ โอเค
อ่ะ
ใจเย็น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 มาแล้ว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 พ่อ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 ใจเย็นพ่อใจเย็น พ่อเท่าไหร่เอาไปเลย
พ่อขอขนมบ่อยเกิน
เออไปเท่าไหร่ไม่รู้เป็นหมื่นแล้วมั้งนะ นี่เด็กเลี้ยงต้อยดูพี่ๆไว้น้องดูพี่ๆไว้โอเคนั้นยิ้มอยู่ ไอ้คนหนึ่งนั่งไหนนะอ๋อนั่งนี่โอเคโอเค เอออันนี้ค่อยดูเป็น expert หน่อยอันนี้แม่งอะไรเนี่ย เอ้ยนั่นน่ะ
ก็เขาไปเปิดเนี่ยไม่ต้องใช้คอม
โอเคโอเคไม่เศร้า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 
ปะหน้า ชอบประโยคนี้ว่ะเห็นผู้หญิงเศร้าๆแล้วก็แบบ
เงินบ้านแม่ง
โยนเงินให้ไม่เศร้านะไม่เศร้านะ ชอบอะ ทำบ่อยวะเนี่ยเราอะ
ไม่ไม่ไม่ เก่งมึงก็รวยเกินอ่ะ ดี
ไม่เศร้านะน้องน้องไม่เศร้านะมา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 หาพี่มาน้องอย่างงี้วะ
โอ้โหคนทุเรศเลย
เฮ้ย พ่อไหม
โอเคโอเคพ่ออู้แหลกแหลกพ่อมาทีไรแม่งแหลกทุกทีเลยวะ ใจเย็นพ่อใจเย็น
ไซเรนนะไซเรน
เนอ
ไซเรนมันทำให้เราตื่นตระหนก
18,000 18,000
เนี่ย อะไรเรารวยไปจ้างเด็กใหม่เหรอ
เออจ้างเด็กด้วย
50,000แล้ว
เปิดนี่6,300จักรพันธ์จักรพันธ์จักรพันธ์
เออจักรพันธ์ไหม เที่ย พันอีกแล้วเหรอ พันอีกแล้วเหรอ เออเจนซีว่ะแต่งตัวเจนซีมาเลยว่ะสไตลิสต์มาเลย
โอ้ย โอ้ยจักรพันธ์
ออฟฟิศนี้เริ่มมีความหลากหลายแล้ว
หลากหลายเกิน โอเคเดี๋ยวนะเราเอาอะไรต่อ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครโทรมา
สวัสดีครับโทรมาจากแอปสีม่วงนะครับ
เนี่ยแอปเดียวกับกูเลยแอปสีม่วง
เอ้ยเดี๋ยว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 
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลังตั้งใจ เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งเออ4621โอ้ แจมเบลแจมเบล โอ้ กูไม่ได้ฟังเลยทีนี้ดีนะยังเหลือตังค์ไม่ได้ไปบ้างอะ
เฮีย โตแต่แอปสีม่วงครับไอแอปเดียวกับกูเลย
โอเค
ไหนดูห้องเราดิมีอะไรบ้างเฮ้ยเราแต่งงานแล้วเหรอ่ะไหนดูห้องซีอีโอดิ เออไปดูลงดูรูปมีถ้วยอะไรด้วยเนี่ย
Manager เฮ้ยจอ Xbox ว่ะ
จอยวอล์ก สายเกมเหมือนกันนะเราอ่ะ เฮ้ยมีลูกว่ะ
เออ
มองรูปนี้แล้วเศร้าเลยว่ะ เราต้องทำงานหนักเพื่อส่งเงินไปเรียนที่บ้านว่ะ
โอ้โหดูดี
ดูเมื่อกี้หันไปทางขวาดีข้ามประตูอะ
เนี่ยนะ
ไม่ใช่
อ๋อนี่เออ
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยรูปครอบครัวเราอ่ะ แต่งงานว่ะ เฮ้ยใครโทรมาใครโทรมาให้นะ
เพื่อนเอเพื่อนเอ
ขึ้นเอวะ
เย้ ไงเพื่อน กูโบ้ไง กูขอยืมเงินมึงหน่อย 2,000 เดี๋ยวคืนให้
โบไหนอะโบไหนอะ
ขอยืมเงิน2,000เอาไงวะน็อตโบอ่ะ
ไอ้ชิเอ้ยเพื่อนเราสมัยเด็กมั้งให้ไปให้ไป
เอาไปเอาไป
ไปไปจ้างเด็กใหม่เลย
ใช่โอ้ยเดี๋ยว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 
ส่งมาส่งมาไอ้ชิ ไอ้ส่งมา
เอ้ยโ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 อ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยใจเย็น
ดูส่งมา โอ้ กูจะหมดข้าวเงี้ย
หมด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 
กูอยากได้หมอนข้าวเมื่อกี้ กดรับมาเปล่า
เออ ไปงานคนแรก
ไหนอะไปเก็บพัสดุอะไรอะ
ไม่เมื่อกี้มันคือตำรวจนั่นแหละกูจ่ายไปแล้ว
อ่านต่อ โอ้นึกว่าพัสดุมาส่ง
บ้าไอ้ตา
แอบดีใจเลยเนี่ยนึกว่าโอ้แอบเซอร์ไพรส์ แอบสั่ง Shopee มาให้
เอ่อ workspace
ซิลวี่เดสุเซนโด อยากได้อะน้องซิลวี่เอา
เฮ้ยโอ้โห workspace มีถึงตรงนี้เลยเนี่ย เอมม่าเนี่ย beginner ออกไป expert อาซา เลียมพนิดานี่มาเลยพนิดา
เป็นนิดา ฟังล็อกกันเลยว่ะ
โอ้อย่างพังอ่ะพังเกอร์โอ้ยอุ้ย ตำรวจเท่าไหร่ 41,000 โอ้ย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 
โอ้ย เฮียอะไรกันหลายดาว
โอ้ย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  อย่าเพิ่งโทรอย่าเพิ่งโทรอย่าเพิ่ง
ไอ้เหี้ย
มึงบ้าเปล่า
จะบอกไป เออ ไหนนะ
สวัสดีค่ะคุณมีพัสดุตกค้างกรุณาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราหน่อยค่ะ
ไอ้เหี้ยรับดิ เอ้ย กูสั่งอะไรไว้เปล่า
เออสั่งไว้ดิสั่งไว้ดิเออเสียซะหน่อยเดี๋ยวนะ
อ่า มี มีอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
กู โดนต่อเลยป่ะเนี่ยไม่โดนไม่โดน ระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้ว
เดินเดินเดิน
โอ้ย มันวุ่นขนาดนี้เลยเหรอวะมึงพักกันบ้างก็ได้นะที่จริงอ่ะ
ทำงาน25 ชั่วโมงต่อวัน
<laughs> ไม่ต้องหลับต้องนอน
ไปไปจ้างเด็กใหม่เพิ่มเลย
อ่ะ
จ้างเอาให้เต็มเต็มแม็กเราเลยอะ
กูกลัวมากกูเอ้ยเหนื่อยเฉยกูกลัวมากเลยว่าแบบจ้างไปแล้วมันแบบนี่เอ้ยวิทยา
วิทยาไปเลย
วิทยาวิทยา มาบุริกวะน็อต
ไม่เอาชื่อไทยเหรอชื่อไทยดิ
เออซื้อไทยดิเออ
เออเราเป็นสายคนไทยอ่ะ
เมีย ธนวัฒน์
ธนวัฒน์เออเนี่ยธนวัฒน์
ธนวัฒน์ณัตยา เฮ้เอามามา
ไปไปไปจ้างเพิ่มจ้างเพิ่มให้เต็มให้เต็มออฟ้ฟิศอ่ะ
โอ ย จัดไปดี พิมพ์ชนกอะเดี๋ยวนะไม่ใช่อันนี้คนเรา สมชายเอ็กเพิร์ด โอ้โว้โว้โว้
ตั้งแต่ก็ออก
โว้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 
โอ้ โอ้
หายหมดหายหมดโดนดูดหมดโอ้
โอ้
โอ้ยมึงช่วยทำแทนกูได้ไหม
เฮ้ยซีวีเดซูไอ้
อันนี้
บัตคอร์ดตุ๊กตา
เอ้า
เอาเอาเอาโอ้โหมึงไปกดเอาเขาออกเปล่า
ทำไม ใช่เหรอ โอ้ยจะว่ามาจะว่ามาอ๋อโอเค
ไอ้พอมาด้วย
พอมาอีกสุดยอด ยอดเลยเอ้ยเอามืดแล้วมืดแล้วเหรอ
ไปไป ไปดับ ไปดับเหรอ
มืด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 น็อตกูจะกินน้ำอ๋อโอเคโอเคมืดเพราะกูไม่ได้กินน้ำ
อ๋อหน้ามืดเลย
หน้ามืดหน้ามืด ตกใจนึกว่ามีวันนึกว่ามีมืดด้วยนี่แหละสุภาพรเอาตังไปฮะ
สุภาพร
สุภาพรเอาตังกับ
สุภาพรใส่เต็ม
สุภาพร สุภาพร โอเคเมื่อกี้มีคนหน้าบึ้งเมื่อกี้คนหน้าบึ้ง โอเค อันนี้
ไม่ให้
เพื่อน พิมพ์ชนกแม่งเต็มโคตรบ่อย
คุณชนกใส่เต็ม นี่โดนบล็อกบ่อยดิ
เออ
งานนะมันมีศิลปะบ้าง
คุณได้รางวัลใหญ่ แต่ว่าต้องจ่ายภาษีก่อนนะคะ
ไม่จ่าย50,000ให้พ่อจ่าย
50,000นี่กูจ่ายกับพ่อกูดีกว่านี่นะ50,000พอดี โอเคเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนเราค่อยมา ไอ้นี่กันต่อมาบริหารกันต่อเดี๋ยวพ่
โอ้โหพ่อพ่อผมจะไปแล้วพ่อ
อผมจะไปแล้วโอเคครับผม
เดี๋ยวเจ็บมืออยู่ได้ขาดถ่ายกูอีก
แค่คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าเราทำอะไรผิดพลาดหรือให้ข้อมูลอะไรผิดไปทำอะไรไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรได้ตามใจชอบเลยนะครับขอบคุณมากๆครับที่ดูอยู่ถึงตอนนี้ ขอบคุณครับ
คุณมีพัสดุตกค้าง